เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ย หลังจากที่ปรับตัวร่วงลงไปต่ำกว่าระดับ 102.5 เหรียญต่อบาร์เรล ก็เห็นการดีดกลับขึ้นมาได้บ้างในช่วงเช้านี้ แต่ก็ยังมองในเรื่องของความวิตกกังวลต่อการชะลอตัวของอุปสงค์น้ำมันในจีน หลังจากที่มีรายงานตัวเลขอัตราการกลั่น น้ำมันดิบในจีนเนี่ยเดือนเมษายนดิ่งลงไปยังระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2012 โดยสาเหตุเนี่ยก็มาจากการที่โรงกลั่นน้ำมันเนี่ยเริ่มเข้าสู่ฤดูการปิดซ่อมบำรุงโรงกลั่น จึงมองว่าในส่วนของจีนเองที่ถือเป็นผู้บริโภคน้ำมันอันดับใหญ่อันดับ 2 ของโลกเนี่ย มีการ ชะลอตัวของอุปสงค์จาก ประเทศดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้มองว่าน่าจะเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของราคาน้ำมัน ขณะที่ในส่วนของยอดขายปลีกน้ำมันเบนซินของสหรัฐที่ดิ่งลงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 4 ปี ก็เป็น เครื่องตอกย้ำต่อ ภาวะอุปสงค์เชื้อเพลิงของสหรัฐที่อยู่ในภาวะอ่อนแอ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์เองเนี่ยถึงแม้ว่าจะได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของ ตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ โดยล่าสุดในส่วนของดัชนีดอลลาร์สหรัฐได้ ปรับตัวลดลงมาจากระดับประมาณ 83.4 จุดเนี่ยลงมาแถวๆระดับ 83 จุด รวมถึงในส่วนของรายงานตัวเลขยอดค้าปลีกของสหรัฐที่ มีการรายงานออกมาเมื่อคืนนี้เพิ่มขึ้นเกินคาดประมาณ 0.1% แต่ก็ดูไม่ได้ช่วยหนุนทิศทางของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ได้มากนัก เนื่องจากว่านักลงทุนเองก็ยังรอติดตามในส่วนของ ตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆของสหรัฐเอง แล้วก็ในส่วนของ ตัวเลขจากแถบยูโรโซน โดยเฉพาะในส่วนของตัวเลข GDP ไตรมาส 1 ที่จะมีการรายงานออกมาในวันพรุ่งนี้ แต่วันนี้เองเนี่ยก็คงยังต้องติดตามในส่วนของตัวเลขผลผลิตอุตสาหกรรมของยูโรโซน แล้วก็ ในส่วนของดัชนีความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ ที่จะมีการรายงานออกมา ซึ่งคาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามเนี่ยมองในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์เองเนี่ยยังน่าจะมีโอกาสแกว่งตัว ค่อนข้างผันผวนในกรอบประมาณ 101.5 ถึง 103.5 เหรียญ โดยการดีดตัวขึ้นระหว่างวันเนี่ยยังไม่น่าจะไปไหนได้ไกล ขณะที่มองในส่วนของ Brent Crude Oil Future เองเนี่ยถ้าดูแล้วในส่วนของค่าเงินบาทที่กลับมาแข็งค่าในช่วงเช้านี้ แถว 29.60 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐก็ดูจะกลับมาเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของตัว BRK13 ทำให้มองว่า ถ้ามีจังหวะดีดตัวขึ้นก็ ยังไม่น่าจะผ่านระดับ 3,090 บาท แล้วก็มีโอกาสอ่อนตัวลงมาทดสอบระดับ 3,020 ถึง 3,040 บาทได้อีกครั้ง แนะนำสถานะ short เดิมเนี่ยยังให้ถือสถานะต่อไปได้ ส่วนสถานะใหม่เน้นเป็นการเก็งกำไรในฝั่ง short โดยตัดขาดทุนในระดับ 3,090 บาท สำหรับในส่วนของ Set 50 Index Future เองเนี่ยมอง วันนี้แม้จะได้รับแรงหนุนจาก ในส่วนของตัวเลขค้าปลีกของสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างสดใส แล้วก็แรงเก็งกำไรในส่วนของผลประกอบการไตรมาสหนึ่งของบริษัทจดทะเบียน แล้วก็ยังเน้น ในส่วนของ การเก็งกำไรในเรื่องของ GDP ไตรมาสหนึ่ง ของไทยที่คาดว่ายังขยายตัวได้ค่อนข้างดีก็คงยังต้องติดตามในส่วนของตัวเลขดังกล่าว แต่ว่าในส่วนของ แรงซื้อของ นักลงทุนต่างชาติในตลาดอนุพันธ์เนี่ยดูเหมือนว่าจะชะลอลง แม้ว่าจะซื้อสุทธิในตลาดหุ้น ประมาณ 1,611 ล้านบาทเมื่อวานนี้ แล้วก็เป็นการซื้อต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 ดังนั้นเนี่ยยังมองว่ายังมีความผันผวนในแนวโน้มของการแกว่งตัวขึ้น แนะนำสถานะลอง S50M13 เนี่ยถือสถานะต่อได้ส่วนสถานะใหม่ให้รอจังหวะย่อตัวลงมาระหว่างวันเพื่อเข้าเปิดลอง โดยถ้าไม่สามารถยืนเหนือระดับ 1,070 จุดได้ในวันนี้ให้ปิดสถานะตัดขาดทุนออกไป ส่วนGold Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะดีดตัวขึ้นได้บ้างตาม ทิศทางของตัวราคาทองคำสปอตแล้วก็การอ่อนค่าของดัชนีดอลลาร์สหรัฐ โดยทั้งนี้มองในส่วนของ ความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจโลกเองเนี่ยอาจจะยัง เป็นแรงกดดันต่อทิศทางของ ตัว ราคาทองคำอยู่ส่วนหนึ่ง แต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยก็คงยังต้องติดตามในเรื่องของประเด็นที่เฟดอาจจะมีการถอนมาตรการ QE ออกไปในเร็วนี้ซึ่งก็ เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ในส่วนของราคาทองคำเองเนี่ยก็ยัง แกว่งตัวอยู่ในกรอบ sideway down โดยทั้งนี้มองในส่วนของตัว Gold Future เองเนี่ยยังมีโอกาสจะ ปรับตัวลดลงมา ที่ระดับประมาณ 1,420 เหรียญต่อออนซ์ขณะที่ในส่วนของ ตัว GFM13 เองเนี่ยจังหวะดีดตัวขึ้นแต่ไม่ผ่านระดับ 24,420 บาท ยังเป็นโอกาสในการเข้าไปเปิดสถานะ short ได้ โดยมองแนวรับที่ระดับประมาณ 22,220 แล้วก็ 20,100 บาท สำหรับในส่วนของUSD Future เนี่ยมองแนวโน้มน่าจะกลับมา อ่อนตัวลงตามทิศทางของค่าเงินบาทที่แข็งค่าในระยะสั้น หลังจากที่ไม่เห็นในเรื่องของสัญญาณการออกมาตรการการดูแลค่าเงินออกมา แต่ก็มองในส่วนของเงินทุนต่างชาติเนี่ยก็ชะลอลงด้วยในส่วนของ ตลาดตราสารหนี้ ฉะนั้นระหว่างวันเองก็ยังมีความผันผวน สถานะลอง USDK 13 ที่เหลือให้หาจังหวะทำกำไรออกไปในช่วงที่ดีดตัวขึ้นระหว่างวัน ส่วนสถานะใหม่ให้เก็งกำไรในฝั่ง short สั้นๆที่บริเวณ 29.70 ถึง 29.75 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ